สวัสดีครับ มื้อนี้ สิได้มาตอน มะละกอครับ มะละกอตัวนี้เป็นมะละกอแก้วกลางดง แต่ก่อนก็เคย ออกลูก ออกผลหลายหลายที่เห็นในคลิป บัดนี้มัน สิเบิดอายุแล้วครับ เพราะว่าดินในนี่มันบ่ดินบ่งาม ก็เลยสิมาตอนเอาครับ เสียดายยอดมัน ก็สิใช้มีดบากขึ้นครับ บากขึ้น บากเข้าลึกประมาณ หนึ่งส่วนสามครับ บากเข้าไปก็สิใช้ตะเขียบครับ ตะเขียบเหน็บเข้าไว้ครับ เพื่อให้มันทางครับ เพื่อให้แผลมันทาง ให้เนื้อเยื่อมันทางออกจากกัน มันยังบ่ลึกครับ เลยปาดเสริมไปอีก บัดนี้การเสียใส่เนี่ย ไม้ตะเขียบนะครับ เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปแล้วก็หักออกครับ เนี่ยให้มันทางแบบนี้แหละครับ มันทางแบบนี้ละ นี่คือวิธีการตอนมะละกอครับ มีวิธีเดียวนี่แหละครับ ที่ว่าดีสุดแล้วครับ บัดนี้ก็สิเอาถุงที่ใส่ขุยมะพร้าวมา เพิ่นเอาถุงกอกขุยมะพร้าวแต่ว่านนี่เพิ่นแล้วก็เอาน้ำปล่อยเข้าไว้บัดนี้เพิ่นสิปล่อยน้ำออกครับ หมายความว่าแช่ไว้แล้วคืนหนึ่ง ก็สิบีบออกครับ บีบออก ก่อนสิใส่นี่เบิ่งให้ดีเด้อครับ เด้อให้มันอยู่กึ่งกลางเด้อครับเด้อแล้วก็จำไว้ให้ดี ที่ว่าให้จำนี่คือว่าย้านไปมัดเชือกเส้นที่สามเส้นที่สามบ่ควรมัดครับ เชือกนี่มัดบนครับ มัดบนแล้วก็มัดล่าง ตรงกลางห้ามมัดเป็นอันขาด เพราะมันสิไปรัดไอ้ตรงที่เราปาดไว้น่ะให้มันเข้าไปติดกัน นี่คือมะละกอแกัวกลางดง ที่ออกลูกหลายๆที่ไผก็เห็น บัดนี้ลูกมันก็ สุกไปแล้วครับ มะละกอแกัวกลางดงถ้าเว้าเลยก็คือว่าเป็นมะละกอส้มตำอย่างเดียวเด้อครับ เอาไปกินสุกโอ้บ่เป็นตากินเลยครับ แล้วก็ เอาลูกที่สุกมาปาดเอาในมันครับสอง มาปาดเอาในมันสองลูกแล้วก็ไปเพาะลองเบิ่งครับบ่ได้จัก อืมต้นกล้าเลยครับบ่ได้เลยบ่ออกให้เลยครับ ก็เลยสิมาตอนเอานี่ล่ะครับ เสียดายยอดมัน เพราะว่ามันเพาะเพาะเม็ดบ่ออกแล้ว ถ้าอยากได้อีกก็คือไปซื้ออยู่พุ่นล่ะครับ ที่เขาขายต้นไม้ มัดหัวมัดท้ายครับ ตรงกลางนี่ห้ามมัดเป็นอันขาดเลยครับ แล้วก็เอามือ ตบตบเนื้อเยื่อหรือขุยมะพร้าวให้มันเสมอกันนะครับ รีดรีดแต่ง อย่าไปมัดเด้อตรงกลางครับ ตอเนี่ยก็คือตอเนี่ยคือตอนไปแล้วครับ ตอนไปแล้ว แล้วก็ไปไปปลูกแล้วครับ ตอนมันออกรากแล้วก็เอาไปปลูก แต่ไปปลูกในที่ดิน คือดินนี่ซื้อเขามาเขาก็มาเทลงก็ไปปลูกใส่มันก็บ่งามครับนะบ่เจริญงอกงามเลย มันบ่มีอินทรีย์วัตถุบ่มีปุ๋ยมีหยังเลยครับ ก็สงสัยสิได้ขุดเอาอยู่ดอกครับ หรือก็หาปุ๋ยมาใส่ครับ นี่ก็คือ ตอนมาจากต้นนั่นนะขอขอบคุณนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ